สวัสดีค่ะ มาพบกับรถเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวตัว 4 ประตู Z นะคะ นี่ค่ะ 4 ประตูรุ่น Z เลยค่ะ รุ่นนี้เป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ ลูกค้าแต่งแม็กเวลนะคะ ค่ะ เรามาดูรายละเอียดกันนะคะ ไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ ไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกนะคะ กระจังหน้าจะเป็นสีเทาตัดโครเมียม สัญลักษณ์ Isuzu ค่ะ แม็กเวลขอบ 18 นะคะ ขนาดยาง 245 ค่ะ จานเบรกข้อเบรกดุมล้อเป็นสีแดงเลย ตัดกับตัวโครเมียมของแม็กเลยค่ะ สัญลักษณ์ Cab4 นะคะ กระจกมองข้างไฟเลี้ยวค่ะ ลูกค้าติดฟิล์ม 80% นะคะ ฟิล์มดำเลยค่ะ มือจับเป็นสีตามตัวรถนะคะ ไฟท้ายเป็น LED ค่ะ กล้องมองหลังแบบ built-in นะคะ สัญลักษณ์รุ่น Z เลยค่ะ ลูกค้าเปลี่ยนท่อด้วยนะคะ นี่ค่ะ ท่อ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ว่าภายในลูกค้าตกแต่งยังไงบ้างค่ะ ภายในจะเป็นเบาะหนังนะคะ รุ่น Z จะเป็นเบาะหนัง คอนโซลนะคะ จะหุ้มหนังค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนังค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มี cruise control ด้วยนะคะ เกียร์หุ้มหนังนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ หน้าจอ 7 นิ้วค่ะ ขนาบข้างกับแอร์นะคะ ภายในดูหรูหรามากเลยค่ะ กุญแจนะคะ เป็นกุญแจรีโมทนะคะ 2 ดอกค่ะ เบาะหนังลายสปอร์ตเลยค่ะ นะคะ ภายในนะคะ กว้างขวางค่ะ นั่งสบาย รุ่น Z จะมีแอร์หลังนะคะ และมีตัวเสียบ USB พร้อมช่องเก็บของค่ะ เย็นฉ่ำเลยค่ะ รุ่นนี้ ภายในสวยงามมากค่ะ หรูหราค่ะ ไม่ต้องแต่งอะไรมากเลยนะคะ แค่ลงแม็กอย่างเดียวก็เท่ได้แล้วค่ะ รุ่น Z เรามาดูภายในและภายนอกกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ อยากแต่งสไตล์ไหนนะคะ แจ้งรถได้เลยค่ะ รถพร้อมจัดให้ทุกออปชั่นเลยนะคะสำหรับวันนี้รถต้องขอตัวไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ